สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าจะคุ้นหูกันพอสมควรเลย คือสำนวนไทยที่ว่า อย่าไปคบลูกหลานพระยาละแวก พอได้ยินแบบนี้คำถามแรกเลยก็คือ พระยาละแวกเนี่ยใครกันแน่ และทำไมชื่อนี้ถึงกลายเป็นเหมือนคำเตือนเรื่องคนไม่น่าไว้ใจไปได้ล่ะครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเบื้องหลังกันดูนะคะ
ครับ
ดูจากข้อมูลบันทึกต่างๆ ที่เรามีเพื่อจะเข้าใจที่มาความหมาย แล้วก็เอ่อจะได้เห็นว่าประวัติศาสตร์มันส่งผลต่อความคิดภาษาของเรายังไงบ้าง
ครับ โจทย์ของเราวันนี้ก็คือจะมาคลี่คลายปมนี้กันว่าพระยาละแวกที่พูดถึงเนี่ยตกลงคือใครเกิดอะไรขึ้นบ้างในประวัติศาสตร์ จนมันกลายมาเป็นคำสอนเรื่องความไว้ใจแบบนี้ได้
ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนหนึ่งในอดีตนะคะ แต่มันสะท้อนเลยว่าความทรงจำทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันส่งต่อมาถึงวัฒนธรรมเรายังไง
น่าสนใจมากครับงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกเลยคำว่าพระยาละแวกนี่ไม่ได้หมายถึงกษัตริย์องค์เดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย คือจากหลักฐานที่เรามูนะคะคำว่าพยานละแวกเนี่ยไม่ใช่พระนามจริง ๆ ของกษัตริย์องค์ไหนเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่มันเป็นลักษณะของเอ่อ
สมัญญานาม
สมัญญานาม ใช่ค่ะ หรือถ้าพูดได้ง่ายก็คือเป็นชื่อที่คนไทยสมัยอยุธยาเนี่ยเขาใช้เรียกกษัตริย์เขมรที่ครองราชย์อยู่ที่เมืองละแวกนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นราชธานีของกัมพูชา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนเป็นชื่อตำแหน่งที่คนนอกเรียก คล้ายๆเวลาเราเรียกผู้นำตามชื่อเมืองหลวง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
และถ้าอย่างนั้นกษัตริย์เขมรองค์ไหนที่เอ่อมักจะถูกโยงกับเรื่องนี้มากที่สุดครับ
ถ้าจะเจาะจงลงไปเลยนะคะ กษัตริย์องค์สำคัญที่พงศาวดารไทยหรือบันทึกของฝั่งไทยเราเนี่ยมักจะอ้างถึงว่าเป็นพระยาละแวก แล้วก็มีบทบาทในความขัดแย้งที่ว่านี้ก็คือ สมเด็จพระบรมราชาที่สามแห่งอาณาจักรเขมรละแวกค่ะ
สมเด็จพระบรมราชาที่สาม
ค่ะ พระองค์ครองราชย์ช่วงประมาณ พศ สองพันหนึ่งร้อยแปด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า
โอ้
ซึ่งมันจะตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาของอยุธยาพอดีเลยค่ะ
เป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ และในช่วงของสมเด็จพระบรมราชาที่สามหรือพระยาละแวกองค์นี้ มีความขัดแย้งอะไรสำคัญสำคัญกับอยุธยาบ้างครับ
มีบันทึกไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่า ในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยมีความพยายามจะขยายอำนาจเข้ามาทางอยุธยาถึงสองครั้งใหญ่ ๆ เลยนะคะ
สองครั้งใหญ่ ๆ เลย ครั้งแรกนี่ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ใช่ไหมครับ ที่ยกทัพมาถึงใกล้ๆกรุงศรีเลย
ใช่ค่ะ ยกมาประชิดเลยแต่ว่าเอ่อเหมือนจะตีไม่ได้
ตีไม่ได้
ค่ะ สุดท้ายก็ต้องถอยทัพกลับไป
อืม แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้น
ยังค่ะ อีกประมาณ ห้า ปีต่อมา คือราวๆ พศ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด พระองค์ก็ทรงนำทัพมาอีก
ครับ
คราวนี้เปลี่ยนเส้นทาง มาทางน้ำเลยล่องเรือมาตามเจ้าพระยา
โอ้ มาทางน้ำเลย แต่ผลก็ยังคล้ายๆเดิมคือตีอยุธยาไม่ได้
ใช่ค่ะ ตีไม่ได้ แต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมซะทีเดียว
อ้าว ยังไงครับ
คือถึงจะตีเมืองไม่ได้ แต่ก็มีการกวาดต้อนผู้คนทรัพย์สินกลับไป แล้วก็มีบันทึกด้วยนะคะว่าได้เอาพระรูปเทพารักษ์สำริดองค์สำคัญของอยุธยาสององค์กลับไปด้วย
โอ้ อันนี้น่าจะสร้างความเอ่อเจ็บแค้นให้อยุธยาไม่น้อยเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ การกระทำแบบนี้ถึงจะยึดเมืองไม่ได้ แต่ก็สร้างความเสียหาย กระทบขวัญกำลังใจมาก แต่ว่านะคะก็มีข้อมูลบอกว่า หลังจากครั้งที่สองเนี่ย ความสัมพันธ์ก็กลับมาดีกันชั่วคราว มีการส่งทูตไปมากันอีกครั้ง
อ๋อ มีช่วงพักรบ ฟื้นฟูความสัมพันธ์กันด้วย
ค่ะ แต่เหมือนจะดีกันได้ไม่นานเท่าไหร่
ครับ เพราะพอสิ้นรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาที่สามความขัดแย้งก็กลับมาอีก
ถูกต้องค่ะ พอมาถึงรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาที่สี่
ครับ
ซึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์ก่อนนั่นแหละค่ะ ทางอยุธยาก็ยังเรียกพระยาละแวกเหมือนเดิม
ก็ยังเรียกกลุ่มรวมไป
ใช่ค่ะ แล้วความสัมพันธ์ก็เริ่มตึงเครียดอีกครั้ง
คราวนี้อะไรเป็นชนวนเหตุหลักครับ
หลักๆก็คือทางกัมพูชาในยุคนี้ เริ่มกลับมาก่อกวนตามหัวเมืองชายแดนของสยามอีกแล้วค่ะ
อ๋อ มีการปล้นสะดมกวาดต้อนคนอีก
ใช่ค่ะ มีรายงานเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งมันก็สร้างความเดือดร้อนให้ราษฎรชายแดนอยุธยา
การกระทำแบบนี้แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของอยุธยาโดยตรงเลย
จริงอย่างที่ว่าเลยค่ะ แล้วเหตุการณ์พวกนี้มันก็ดันมาเกิดในช่วงที่เอ่อกรุงศรีอยุธยาภายใต้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกำลังเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
ครับเพิ่งจัดการศึกใหญ่กับหงสาวดีมา
ใช่ค่ะ พอเสร็จศึกทางนั้นการก่อกวนจากละแวกก็เลยเหมือนเป็นเรื่องที่เอ่อสมเด็จพระนเรศวรทรงเห็นว่าต้องจัดการให้เด็ดขาด
ครับ
ก็เลยทรงเริ่มวางแผนจะยกทัพไปตีเมืองละแวกเลยค่ะ
แล้วแผนการปราบละแวกของสมเด็จพระนเรศวรเป็นยังไงต่อครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆก็มาถึงปีพศสองหนึ่งสามหกค่ะ
สองหนึ่งสามหก
ค่ะ สมเด็จพระนเรศวรทรงระดมพลครั้งใหญ่เลย จัดทัพใหญ่มากบุกละแวกเต็มที่
โห
แบ่งทัพเป็นสี่สายเลยนะคะ ทั้งทางบกทางทะเลเข้าตีพร้อมๆกัน
เรียกว่าทุ่มสุดตัว เลยผลเป็นยังไงครับ
ผลก็คือ กองทัพอยุธยาตีเมืองละแวกแตกค่ะ
ตีแตกเลย
ใช่ค่ะ ถือเป็นการสิ้นสุดอำนาจของราชธานีละแวกเลย มีข้อมูลจากพงศาวดารบางฉบับนะคะ เล่าว่าพอเมืองแตกเนี่ย สมเด็จพระบรมราชาที่สี่หรือพระยาละแวกตอนนั้น
ครับ ก็ทรงหนีออกจากเมืองไปทางเอ่อหลานช้างหรือลาวปัจจุบันนี้แหละค่ะ
การเสียกรุงทางนี้คงเป็นเรื่องใหญ่มาก ผลกระทบหลังจากนั้นล่ะคะ
ผลกระทบใหญ่มากค่ะ นอกจากการล่มสลายของเมืองหลวงแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือการกวาดต้อนผู้คน
กว่าต้อนคนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ คราวนี้เยอะมากจากละแวกกลับมาอยุธยา ทั้งเชื้อพระวงศ์ ขุนนาง ช่างฝีมือ ชาวเมืองทั่วไป การอพยพครั้งนี้เลยถือเป็นจุดสิ้นสุดยุคของอาณาจักรเขมรที่ละแวกเป็นศูนย์กลางจริง ๆ ค่ะ
เหมือนเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือตำนานเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรกับพระยาละแวก
อ๋อใช่ค่ะ มีมีเกร็ดหรือบางทีก็มองเป็นตำนานที่เล่าเสริมเข้ามาในพงศาวดารบางฉบับ เกี่ยวกับพิธีที่สมเด็จพระนเรศวรทำหลังจากยึดเมืองได้ บางก็ว่าเป็นพิธีประถมกรรม
พระถมกรรมค่ะ
ค่ะ ซึ่งเอ่ออาจจะหมายถึงการประหารหรือการทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นฤกษ์หรือสะกดข่มศัตรู บางก็เล่าละเอียดเลยว่า ทรงเอาพระโลหิตพระยาละแวกมาล้างพระบาท
หดดูเดือดมาก แต่แต่ต้องย้ำนะคะว่า ส่วนนี้มันมีลักษณะเป็นตำนานหรือเรื่องเล่าเพื่อเสริมพระบารมีมากกว่า
ครับ เข้าใจครับ คือเป็นส่วนที่ต้องฟังหูไว้หู
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ชัดเจนขนาดนั้น
แต่ก็สะท้อนความรู้สึกทัศนคติในยุคนั้นได้เหมือนกัน ทีนี้พอเห็นภาพประวัติศาสตร์ทั้งหมดแล้ว มันมาเชื่อมกับสำนวนอย่าไปคบลูกหลานพญาละแวกได้ยังไงครับ เหมือนว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดภาพจำไม่ดี มันจะมาจากพญาละแวกองค์ก่อน พระบรมราชาที่สามมากกว่าองค์ที่เสียเมือง
ใช่ค่ะ การเชื่อมโยงมันน่าจะมาจากภาพจำที่ถูกสร้างขึ้นจากพฤติกรรมในอดีต โดยเฉพาะการกระทำของสมเด็จพระบรมราชาที่ สาม ที่ยกทัพมาตีอยุธยาสองครั้ง ในช่วงที่เอ่ออยุธยาอาจจะยังอ่อนแอหรือกำลังฟื้นตัวจากศึกพม่า
อ๋อ คือมุมมองของฝั่งไทยมองว่าเป็นการฉวยโอกาส
ถูกต้องค่ะ หรืออาจจะมองไปถึงขั้นว่าทรยศต่อไมตรีที่เคยมีกัน
ภาพจำของการเป็นศัตรูที่คอยหาจังหวะตอนเราอ่อนแอนี่เองที่มันฝังใจ
พร้อมจะหักหลังได้เสมอ
อ๋อ
สำนวนอย่าไปคบลูกหลานพระยาละแวกก็เลยเกิดขึ้นมา เป็นคำสอนใจเชิงวัฒนธรรมไปเลยค่ะ
มันคือบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของภาษาจริง ๆ นะครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลยที่เราเห็นชัดๆ จากการคุยกันวันนี้ คือความขัดแย้งในอดีตเนี่ยมันถูกจดจำตีความ แล้วก็ตกผลึก กลายเป็นสำนวนติดปาก ที่สะท้อนทัศนคติ หรือความไม่ไว้วางใจที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมได้
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องในหนังสือเรียน แต่มันยังมีชีวิตแล้วก็ส่งอิทธิพลต่อวิธีคิดการกระทำของเราในปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ความไว้เนื้อเชื่อใจนี่แหละค่ะ
ชัดเจนมากครับ ทีนี้ไหนๆก็พูดถึงพระยาละแวกกันมาเยอะแล้ว อยากจะชวนมองไปที่ตัวเมืองละแวกเองบ้างครับ เมืองนี้จริง ๆ อยู่ตรงไหนสำคัญยังไงครับ
สายหนึ่งที่มันเชื่อมกับทะเลสาบเขมรหรือโตนเลสาบอะค่ะ
ครับ
แล้วแม่น้ำสายนี้ก็จะไหลไปลงแม่น้ำโขงอีกที ตำแหน่งก็จะอยู่ทางเหนือของพนมเปญเมืองหลวงปัจจุบัน
อ้อเหนือพนมเปญ
ค่ะ แล้วก็อยู่ทางใต้ของกลุ่มเมืองพระนครหรือเสียมราฐที่เป็นศูนย์กลางของโบราณ
ถ้าเทียบกับปัจจุบันล่ะครับทำนั้นคือจังหวัดอะไร
ปัจจุบันที่ตั้งเมืองละแวกจะอยู่ในเขตจังหวัดกำพงชนังของกัมพูชาค่ะ
กำพงชนัง
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ถ้าไปดูก็ยังพอเห็นร่องรอยคูน้ำคันดินเก่าๆอยู่เลยนะคะ
แล้วความสำคัญของเมืองนี้ล่ะครับ ก่อนจะเป็นราชธานี
จริงๆละแวกสำคัญมาตั้งแต่สมัยพระนครแล้วนะคะ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งมันเหมือนเป็นเมืองหน้าด่าน หรือเมืองท่าสำคัญทางใต้
อ๋อ เป็นเมืองท่า
ค่ะทำหน้าที่ควบคุมเส้นทางน้ำจากทะเลสาบลงมา ซึ่งสำคัญทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การค้าการทหารเลย
และเมืองนี้ถูกตั้งเป็นราชธานีเมื่อไหร่ครับ
การสถาปนาเป็นราชธานีทางการเนี่ยเกิดขึ้นราวๆพศ สองพันเจ็ดสิบ ค่ะ ในสมัยกษัตริย์เขมรพระนามสมเด็จพระบรมราชาธิราช หรือพระองค์จันทร์
ครับ
ว่ากันว่าใช้เวลาสร้างปรับปรุงเมืองอยู่ สาม ปี หลังจากนั้นละแวกก็เป็นศูนย์กลางอำนาจของเขมรอยู่ หกสิบหก ปีเลยค่ะ มีกษัตริย์ ห้า รัชกาล
โห หกสิบหก ปี ห้ารัชกาลก็ถือว่านานพอสมควร
ใช่ค่ะ ก่อนจะถึงจุดจบอย่างที่เราคุยกันไป
ครับ แล้วตัวชื่อละแวกเนี่ยแหละครับ มีความหมายเฉพาะไหม
เรื่องความหมายของชื่อละแวกนี้ก็น่าสนใจค่ะ มีการศึกษากันอยู่ พบว่าในภาษาเขมรโบราณนะคะ มีคำว่าละแวก
ละแวก
ค่ะ ปรากฏในจารึกเก่าๆหลายหลักเลย คำนี้แปลว่าเปิด การเปิด ช่องเปิดหรือช่องว่าง
เปิดหรือช่องเปิดใช่หรอครับ น่าสนใจ
ค่ะ แล้วในภาษาเขมรปัจจุบันล่ะครับ ยังมีคำนี้อยู่ไหม
ในเขมรปัจจุบันมีคำที่ใกล้ๆกัน คือลังแวก ลังแวก
ค่ะ ซึ่งพจนานุกรมเขมรให้ความหมายไว้สองอย่าง อย่างแรกก็คือละแวกบ้าน ตรอกซอย เหมือนภาษาไทยเลย
อ๋อ เหมือนเราเลย
ค่ะ อีกความหมายคือช่วงเวลาหรือช่วงระหว่าง
แล้วความหมายไหนที่น่าจะเกี่ยวกับชื่อเมืองที่สุดครับ
อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีนักวิชาการอย่างรศดรสารติภักดีคำ
ครับ
ท่านสันนิษฐานไว้น่าสนใจว่าชื่อเมืองละแวกเนี่ยน่าจะมาจากคำโบราณ ลือเวก ที่แปลว่าเปิดหรือช่องเปิดมากกว่า
อ๋อ ทำไมล่ะครับ
คือความหมายนี้มันอาจจะสะท้อนสถานะของเมืองที่เป็นเมืองท่าสำคัญ หรือเป็นเมืองหน้าด่างทางใต้ที่เหมือนเป็นประตูหรือช่องเปิด
ครับ
ในการเดินทางเข้าสู่อาณาจักรขอมทางเหนือ ผ่านเส้นทางน้ำจากทะเลสาบนะคะ ซึ่งถ้าดูแผนที่ตามก็จะเห็นว่าตำแหน่งมันก็สอดคล้องอยู่ค่ะ
อธิบายได้เห็นภาพเลยครับ ทั้งความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และก็ที่มาของชื่อที่อาจจะเชื่อมกับภูมิศาสตร์ สรุปแล้วการคุยเจาะลึกวันนี้ก็ได้คลายปมไปเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องพญาละแวกเป็นสมัญญานามไม่ใช่ชื่อคน เรื่องราวความขัดแย้งที่ซับซ้อนระหว่างอยุธยากับละแวก และที่สำคัญคือได้เห็นว่าเหตุการณ์ในอดีตเหล่านั้น มันกลายเป็นรากของสำนวนไทย ที่สะท้อนบทเรียนเรื่องความไว้ใจที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรมเรา
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของพลังแห่งประวัติศาสตร์และเรื่องเล่า ที่มันไม่ได้จบไปแล้ว แต่มันยังไหลเวียนอยู่ในภาษา ความคิด ทัศนคติ แล้วก็ส่งผลต่อปฏิสัมพันธ์ของผู้คนในยุคต่อๆมา โดยเฉพาะเรื่องละเอียดอ่อนอย่างความสัมพันธ์ ความไว้ใจ ซึ่งมันมักจะมีรากมาจากความทรงจำในอดีตเสมอเลยค่ะ
เป็นอยู่เรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ เรื่องราวความขัดแย้งแบบนี้ พอถูกเล่าต่อๆกันมา ตีความผ่านยุคสมัยต่างๆ เนี่ย มุมมองหรือรายละเอียดมันอาจจะเปลี่ยนไปได้แค่ไหน แล้วคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ ความทรงจำหรือภาพจำที่เรามีต่ออดีตเหล่านี้ มันยังส่งผลต่อมุมมองหรือความรู้สึกที่เรามีต่อคนกลุ่มอื่นในปัจจุบัน โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าจะชวนให้เรากลับไปสำรวจความคิดตัวเองกันต่อนะครับ